ขาด ใส่แพขาดเด้ เอาแพขาดไป
แพขาด แพขาด
เอาแพขาดมาเช็ดไปลูกไป
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
สวัสดีพี่น้อง
มันสิใส่แล้วก็น้ำ
ตื่นมาแล้วกิน ตื่นมาแล้วกินแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็กินแต่เช้าๆ แต่เมื่อคืนไห้สนั่น
ไห้ครับที่
มื้อนี้เฮาสิออกใส่บาตรพี่น้อง
เชือกเข้าบาตร
นี่
ใส่น้อยเดียวพอ สมันเอาเรื่อย
โอ้ ลูกชายออกใส่บาตรพี่น้องมื้อนี้
มาเนี่ยออกใส่บาตรบ่ลูก
ใส่บาตรแต่ว่า
เออ ถามเบิ่ง เมื่อวานนี่ก็นั่งไห้
แม่เราบ่ได้
กินจนหมด อันนี้ของใส่บาตรทุกคนได้ใจ
แม่เราบ่ได้ออกพี่น้องมื้อนี้ ลูกหลานออกหมด เราเฝ้าเฮือน สมบัติเรา เราว่าสมบัติเราพี่น้อง ฝนก็สิตก ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง อ๋อ เออ คืออยู่ฝนนะ ต้องใช้ฝนตก
ฝนตกมาแล้วผู้น้อยแล้วมันสิหุ่มกันบ่เลย
มันต้องผู้ใหญ่แล้ววะ ตื่นมากินแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่บาตรใส่หยังเนาะ
ไปใส่บาตรลูกชายเห็น บ่ได้ใส่นะพี่น้อง โพดโพ ใส่บาตรอยู่เฮือนก่อน ใส่บาตรให้พระอยู่เฮือนก่อน นี่เด้นี่
พระน้อยนี่
พระน้อยนี่คือ ให้จิตตาปูทุญาเนี่ยก็ไป
ทุญาคันอยากน้ำส้ม
เบิ่งแม่พาเฮ็ดทุญานี่ น้ำเฮ็ดเป็นอยู่ นี่นี่น้ำเฮ็ดเป็นอยู่ นี่นี่แนมแนม โชค นี่แนมนี่ ทุญานี่ ข้าสันบ่ได้กินขนมมึงจะทานั่งข่อยก็ เอาทุญานี่
ท่านั่งคืองามแท้ผู้ป้า
คันวัดสิบ่เฮ็ด
บ่ได้ลูก บ่เอา บ่เอา พอแล้ว พอแล้ว
ไปเชื่องเฮ้ย
นอนแหละ นอนแหละ เฮ้ย ดูไปเลยนะ
เป็นสภาพเฮาอยู่เมืองสวรรค์วิมานแม่พุ่นน่ะเนาะ บ่ให้ทุกข์ยากให้เครื่องฮ้อนน้ำหอมไหลเพิ่นว่า ในโลกนี้ถือแทนนั้นมีครบ อย่าได้มีทุกข์
ใส่บาตรพี่น้อง เสร็จแล้วหมด เออ มา นี่ได้เหมอ ใส่บาตรคุณไหว้เลยพี่น้องเอ้ย บาตรมีสองอันก็ยากขนาด คนหลายพี่น้อง ตอนเต็มวัดเลย โต โพดโพ ไปใช่ปะ โอ้ โต หลาย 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 ฮะ คนหลายเนาะ เออ มาเสิร์ฟ เสิร์ฟอัน หวานนี่เสิร์ฟจะบ้านใหม่ พอหมุนจะพอมาแล้ว เสิร์ฟอยู่พุ่นแล้วมาเสิร์ฟพี่ เสิร์ฟสองหม่อง คนหลายก็ดอก พาไปอยู่พุ่นพาสี่
พาอยู่พุ่น
เออ ไปเอาขนมอยู่เชื่อป่ะเนี่ย เออ ไปเอาไป โอ้ ต่อคิวยาวขนาดเลย ยาวเหยียดขนาด คนยังบ่หมดปานใดพี่น้อง อันนั้นใส่บาตรแล้วแล้ว เพิ่นก็ยังยืนถ่าพี่น้อง มีแต่สิเมือแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ยังต่อคิวอยู่พี่น้อง ป๊าด หลายเลย หมดบ้านเนาะ เด็กน้อยก็มีบ้าน เด็กน้อยก็มาใส่เด้พี่น้องในบ้าน แต่บ้านอื่นบ่มีเด็กน้อยปานนี้ โอ้ เครื่องเพิ่น ป๊าด หามจนหามมาก ที่เฮาเครื่องเฮาใส่นะพี่น้อง ลูกชายอยู่ในๆ พี่น้อง นั่งอยู่ ยังบ่แล้วง่ายพี่น้อง คนยังหลายเลย แต่ว่าก็หมดแล้ว สิหมดแล้ว นี่หยัง ลูกชายพี่น้อง โอ้ โต ก็ดื้อแท้โชค โชค โตก็ดื้อแท้ โอ้ มีหมู่เล่นพี่น้อง มีหมู่เล่น ยังบ่ได้ใส่เลยพี่น้อง ใส่แล้วแล้วเนาะ ใส่แล้วแล้ว โอ้ เต็มเลยพี่น้อง หลายเลย บ่หลายปานใดเนาะ หมดละ ตอนนั้นบักหลายหนึ่งตอนนั้น จักเข่งเลยนะ ใส่นะ เป็น 10 เข่งแล้ว มีหมากถั่วนำ หลายเลยพี่น้อง หมากไม้ก็หลาย ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาเจ้านั่งถ่าก็มีเด้พี่น้อง แต่นั่นก็มีคือกันนี่ เต็มนี่แท้ละ คนหลายเลย คน
เอา ผู้ใดที่มีใจใส่ศรัทธาเพิ่นว่าเด้อ ศิลวัตรก็ว่า ให้มาโมอยู่ในนี้
อยู่ในก็หลายเติบพี่น้องเอ้ย อยู่นอกก็หลายเลย คนหลาย เพิ่นกำลังเว้าเรื่องแผ่พี่น้องเอ้ย แผ่บุญ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍຊິຫວ່ານເຂົ້າສາກພີ່ນ້ອງ ຫວ່ານຫໍ່ເຂົ້າເນາະ. ດຽວກໍຈະຊິເອົາເດ້ພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍນີ້ເພິ່ນກໍ ບໍ່ຄືຜູ້ລາວພີ່ນ້ອງ ຜູ້ລາວເພິ່ນຈະອອກໄປຢາຍແຕ່ຕີ 3 ອັນນີ້ເພິ່ນຫວ່ານໃສ່ຖົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ໃສ່ບາດແລ້ວ ເພິ່ນກໍເຂົ້າໄປຢາຍຢູ່ແຖວນັ້ນ ແລ້ວແຕ່ເຮົາຊິເອົາໃສ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂາວໆ.
ສະຫຼຸບແລ້ວຢູ່ໃນຕົວເຈົ້າຂອງເອງ ຜົນສຸດທ້າຍ ເອວັງກໍມີສະມີ ຕາມຂອງພະພຸດທະເຈົ້າອົງເກົ່າ ລໍພຸດໂທ ໂສໄປທຳພຸ້ນ ໃຫ້ທຳບຸນຕົກແຕ່ງ ແປງວິມານຊັ້ນຟ້າ ຄາວໜ້າບັດຫາກາຍ ເພາະວ່າບຸນວ່າຮ້າຍ ໃຜບໍ່ສ່ອງເຫັນໂຕ ຍ້ອນໂມໂຫອະຫິວາ ມາປິດມິດມົວບໍ່ເຫັນແຈ້ງ ເພິ່ນສະແດງສອນໃຫ້ ພໍແຕ່ເປັນອຸປະໄມ ບໍ່ທັນເຫັນຈອກເຫັນແຈ້ງໃຫ້ເຫັນຫ້ອງ ບໍ່ທັນເຫັນບ່ອນຮອງ ວ່າຊິເຫັນແຈ່ມແຈ້ງວ່າບຸນນັ້ນຢູ່ໃສ ແມ່ນອັນໃດເປັນເຫງົ້າ.
ໃກ້ຊິໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້
ເອົາເວົ້າຕໍ່ທີລະວັນບາດນີ້
ຈັກເພິ່ນເຮັດຫຍັງບາດນີ້. ອັນນີ້ຊິເປັນມຸມນອກພີ່ນ້ອງ ພາບນອກເນາະ ຢູ່ບ້ານພໍ່ນ້ອງນຳໂຊກພີ່ນ້ອງ. ອັນກໍເຮັດແລ້ວຫວ່າງ 2 ປີນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ປີໜຶ່ງ 2 ປີນະ ປີໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ສ້າງກໍແລ້ວ ປະຕູໂຂງພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເນາະ ແຕ່ຈະເວົ້າຕື່ມເນາະ ກ່ຽວແກ່ກັບທີ່ວ່າ ນີ້ແຫຼະເນາະ ເຮົາລົງສັນຫັນສັນເພນນີ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ລະເຮືອນເນາະ ກໍແມ່ນວ່າເຮືອນຫຼົງນັ້ນແຫຼະເນາະ ເຮືອນແຕ່ລະໜ່ວຍເນາະ ນີ້ກະຢ່າເຮືອຫຼົງເນາະ ຜູ້ບາງຄົນແຫຼະ ຫຼົງແລະຄືຈະຢ່າລະຢ່າເນາະ ອັນນີ້ກໍມີເຍອະເຮັດນັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າເຮົາທຳບຸນ ອັນນີ້ເນາະ ແລ້ວກະ
ໃສ່ດີກັນນີ້ນະ ກຳລັງເສັດຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໄປເຖີ ມັນຊິໄປສົ່ງນະ.
ກຳລັງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຄົນເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງກໍຫໍ່ກໍເອົາສາກ ໂທ້ ມັນໂພດໂພໄດ້ບາດນີ້ ຕຳກັນຕາຍບາດນີ້ ຊິຕຳກັນຕາຍໄດ້ບາດນີ້. ວ້າຍ ໄປເຖົ້າຫໍ່ເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂອ້.
เฮาก็ยังบ่เคยเห็น เอา โอ้ เขาเจ้าเอากันขนาดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอาไปกินแล้วเขาเจ้าให้หยังวะ อ๋อ ผู้ละถุงสองถุง ข้าวสากพี่น้อง ข้าวสาก เขาเจ้าไปกินบ่
จิตใจก็คือสิสงบชื่อแล้วเนาะ
โอ้
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอ้ เฮ้ย เบิ่งเด้อ อ๋อ โต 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 เอากันเนาะ ผู้น้อยก็ดึงก็เบิ่งแน่ จนกล้องเลยนะ เอานะ จนยกขึ้นนี่ได้ ก็จะได้หลาย เออ เอาได้หมด เอาให้ก็อย่า โทษ โทษ ผู้น้อยนี่ เอาหลายแท้ เอาหลายแท้ เดี๋ยวเอาไปเลยเนาะ เอาไว้ก็เอาเนาะ จะได้หลายอีหลีเนาะ ตาย ปาโต ตาย ตาย โอ้ แต่ละคนนะเต็มเนาะ หลายอีหลี หลาย หลาย เต็มอยู่ โต โต คือเอาหลายแท้นี่นะ แนวมันบ่ เอาเรียรอแต่ละคนพี่น้องเอ้ย โพดโพ เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง เห็นแต่บ้านผู้ไทยเขาเจ้าเอาห่อข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เขาไปใส่ตาแหกก็มีตาแหกได๋ แต่ผู้ลาวเขาจะบ่มีตาแหก ไป เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง ไปแล้ว.